ก็ วันก็สบายดีแล้วค่ะ ตอบคนนั่งข้างๆออกไปอย่างไม่ค่อยเต็มเสียง วัน ซินดี้ดีใจจังเลยค่ะ ที่วันกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ดวงหน้างามยิ้มระรื่นขึ้นมาอย่างเต็มหน้า ซินดี้ล่ะเป็นห่วงวันอยู่เลย และคิดว่าว่างๆจะกลับไปเยี่ยมวันที่บ้านด้วยนะคะ หญิงสาวพูดพร่ำพร้อมฉีกยิ้มกว้างออกมาจนตาหยี มาเห็นวันที่นี่วันนี้แล้ว ซินดี้ดีใจที่สุดเลยค่ะ ซินดี้ยังคิดอยู่เลยว่า จะกลับไปของ้อคืนดีกับวันอีกครั้งนะคะ วัน ไม่โกรธซินดี้ใช่ไหมคะ ที่วันนั้นซินดี้เดินออกมาจากชีวิตของวัน ดวงตาคู่งามจับจ้องคนตรงหน้าหวังสื่อความหมาย แววตาเว้าวอนถูกส่งถ่ายให้อีกคนได้รับรู้ ว่าเธอยอมง้ออ้อนวอนขอรู้แก่โทษ ในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดไป เมื่อครั้งจบความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมา ด้วยเธอรู้ดีว่าถ้าคนของอดีต ถูกเธอออดอ้อนด้วยสายตาแบบนี้แล้วท่าทางแบบนี้ ที่เธอชอบทำเสมอ เมื่อต้องการงอนง้อเจ้าหล่อน ถึงแม้นความผิดของเธอจะมากมายแค่ไหน เธอก็มักจะได้รับการให้อภัยอยู่เสมอเรื่อยมา และครั้งนี้ก็คงไม่ต่างจากเดิมๆที่ผ่านมา ชินดาคิดว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เพียงแค่เธอกลับไปพยายามงอนง้อคนของอดีตเหมือนหลายๆครั้งที่ผ่านมาให้ได้ ซินดี้ นี่ คุณปี เมียของวันค่ะ ซินดี้ มณีวันเหลือบมองใบหน้าสวยหวานของคนตรงหน้า และวันก็กำลังจะจัดงานแต่งงานกันในเร็ววันนี้ คำพูดที่ออกมาจากปากบาง ดุจเหมือนสายฟ้าฟาด ผ่าลงกลางใจสาว ความหมายของประโยคนั้น สามารถตัดขาดความสัมพันธ์ในอดีตลงได้อย่างสิ้นเชิง ใบหน้างามที่ฉาบฉายไปด้วยรอยยิ้มสดใส เศร้าสลดลงแทบทันที กระนั้นสายตาความแข็งขึงก็ตวัดมอง ไปยังคนที่นั่งเงียบๆอยู่ตรงข้ามกับอดีต คนของหัวใจ อย่างรู้สึกขัดในอกยิ่ง รอยยิ้มเมื่อครู่ ที่เกลื่อนอยู่บนใบหน้างามก็พลันจางหายไปอย่างฉับพลัน วัน ไม่จริงไม่จริงใช่ไหมคะวัน วันแค่พูดล้อเล่นกับซินดี้ใช่ไหมคะ มันต้องไม่ใช่ อย่างที่วันพูดหรอกใช่ไหม ปากบางพูดพร่ำปฏิเสธความหมายที่ได้รับรู้ แต่หัวใจกลับกระตุกวูบไหว หมดแรงลงดื้อๆร่างบางแข็งทื่อไปทั้งตัว ทั้งตกใจและคาดไม่ถึงในสิ่งที่เพิ่งได้ยิน เมื่อรับรู้ว่าอดีตคนของหัวใจมีใครคนใหม่แล้ว ถึงขนาดต้องประกาศจัดงานแต่งงานต่อหน้าเธออย่างไม่กักความรู้สึก และที่สำคัญคนคนนั้นไม่ใช่เธอ ชินดาไม่อยากจะโทษใคร ว่าเหตุใดเธอจึงรู้สึกสูญเสียคนคนนี้มากมายถึงเพียงนี้ แต่ก็เป็นเพราะเธอเองที่เลือกเดินออกจากชีวิตของเจ้าหล่อน ซึ่งเธอก็รู้ดีว่าที่ผ่านมาคนคนนี้รักเธอเสมอไม่เคยเปลี่ยน ด้วยเหตุที่ว่าเธอรับไม่ได้กับสภาพร่างกายไม่เป็นปกติ อย่างคนทั่วๆไปจากอุบัติเหตุในครั้งเมื่อ3 ปีที่ผ่านมา ด้วยหน้าที่การงานในฐานะตำแหน่งนางแบบ เบอร์ต้นๆของเมืองไทย ส่งผลให้สังคมให้การยอมรับและคาดหวัง ในภาพลักษณ์ที่เธอต้องรักษาไว้ เอเจนซี่มากมายติดต่อเข้ามาให้เธอมีงานไม่ขาดสาย ด้วยรูปลักษณ์ที่สวยเฉียบทันสมัย เป็นที่ต้องการของตลาดในยุคนั้น ทำให้ชินดาไม่มีแม้เวลาอันน้อยนิด เหลือให้กับหญิงคนรักเลย ซ้ำร่างกายที่ต้องได้รับการดูแลอย่างแรงนั่นอีก ทำให้เธอไม่กล้าที่จะยืนอยู่ในตำแหน่งที่เคยยืนได้อีกต่อไปแล้ว ยังผลให้ต้องบอกเลิกสิ้นสุดความสัมพันธ์ในครั้งนั้น แต่ที่ผ่านมาเธอก็ประจักษ์ในหัวใจของเธอแล้วว่า สิ่งที่เธอเลือกทำนั้น เป็นสิ่งที่ผิดพลาดมหันต์ในชีวิตของเธอ เพราะชีวิตนางแบบมักจะหมดความหมายไปกับกาลเวลา เมื่อคลื่นลูกใหม่ท้าโถม ขับไล่ละลอกคลื่นลูกเก่าที่เคยโดดเด่นให้หมดความสำคัญลง เมื่อผ่านช่วงเวลาที่สูงที่สุดไปแล้ว และคลื่นลูกใหม่ยังสามารถกลบเกลื่อนคลื่นลูกเก่าได้เสมอ เธอเองก็เช่นกันที่ไม่สามารถ หลีกหนีกฎของธรรมชาตินั้นไปไม่ได้ ถึงแม้นว่าเธอจะคิดเสมอ ว่าเธอเอาอยู่ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย และกฎของธรรมชาตินั้นได้ทำให้เธอศิโรราบลง ยังไม่รู้จะต่อกรได้อย่างไร ถ้าแม้นเธอยังอยู่ที่เดิม ไม่มีเสียละ ที่ชนดาจะต้องวิ่งหางาน หาเพื่อน หาคนรัก มีแต่คนเหล่านั้นจะวิ่งเข้าหา ถ้าคนที่เธอกุมมืออยู่ ยังเคียงข้างอยู่ในชีวิตของเธอ อะไรคะวัน ซินดี้ไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหมคะ ชนดาตวัดสายตามองผู้หญิงหน้าจืดชืด ที่อีกคนเอ่ยอ้างว่าเป็นเมีย และกำลังจะแต่งงานกับอดีตเจ้าของหัวใจของเธอ วันวันอย่าบอกนะคะว่าจะแต่งงานกับผู้หญิงบ้านๆคนนี้นะคะ เท่าที่ซินดี้รู้จักวันมา นี่ไม่ใช่สเปคของวันเลยนะคะ สเปคของวัน ต้องเซ็กซี่ เฉิดฉาย ต้องอย่างซินดี้ วันถึงจะมองไม่ใช่เหรอคะ ไปเอาผู้หญิงหน้าตาจืดชืด แต่งหน้าแทบไม่มีสีสัน เสื้อผ้าที่สวมใส่ก็พื้นๆ ดูไม่ต่างจากเด็กรับใช้ในบ้านเลย วันจะมาบอกว่าเป็นเมียของวันได้ยังไงคะ คำวิจารณ์คนของหัวใจอย่างไม่ยอมลดละ ทำให้ดวงหน้างามของมณีวันแข็งขึงขึ้นมาแทบทันที มือที่ถูกอีกคนกุมยึดเอาไว้แน่น ชักกลับเข้าหาตัวอย่างแรง จนสามารถหลุดเป็นอิสระ ซินดี้ หยุดเลยนะ หยุดวิจารณ์คุณปีของวันเดี๋ยวนี้ ถ้าซินดี้ยังไม่หยุด วันก็ไม่มีอะไร จะพูดกับซินดี้อีกต่อไปแล้ว น้ำเสียงเย็นชาจนคนฟังสะท้านสั่นขึ้นมานิด ด้วยไม่เคยเห็นกริยาอย่างนี้กับอดีตแฟนสาวเลย ไปเถอะค่ะคุณปี เรากลับกันเถอะค่ะ วันดื่มกาแฟเสร็จแล้ว ดวงตาคู่งามอ่อนแสงลงแทบทันที รับรู้ได้ดีว่าใบหน้าขาวผ่องของอีกคน ซีดเผือดลงมาก จนชวนดูน่าสงสาร จากแรงลมของคำวิจารณ์ ของคนในอดีตอย่างไม่คิดจะให้เกียรติหญิงคนรักของเธอเลยแม้แต่น้อย มณีวันพวดพลาด ลุกขึ้นจับมือคนที่นั่งทำหน้าตื่นตื่นให้ลุกขึ้นยืนตาม ออกแรงฉุดให้เจ้าหล่อนออกเดิน อย่างไม่รอฟังความคิดเห็น เท้างามชะงักแทบจะทันที เมื่อมืออีกข้าง ถูกฉุดดึงรั้งเอาไว้ วัน วันจะมาเดินหนีซินดี้อย่างนี้ไม่ได้นะคะ ซินดี้ไม่ยอมนะ วันต้องอธิบายให้ซินดี้เข้าใจก่อน ซินดี้ไม่ยอม ใบหน้างามภายใต้เครื่องสำอางหนาเตอะ บึ้งตึงบอกบุญไม่รับ เมื่อรับรู้ว่าเธอไม่ได้รับความสำคัญ จากอดีตคนรักเหมือนเฉกเช่นในอดีตที่ผ่านมาเลยแม้แต่น้อย ซินดี้ ปล่อย ปล่อยวันเดี๋ยวนี้ ขอร้อง เสียงหวานที่เคยหวานเชื่อม ขุ่นเข้มขึ้นมา จนคนฟังสะท้านสั่นไปทั้งหัวใจ ด้วยไม่เคยสักครั้งที่เธอจะเคยได้ยิน และปฏิกิริยาที่เธอกำลังสัมผัส ไม่เคยเลยมีแม้สักครั้งที่เธอจะเคยเห็นจากอดีตคนรัก ถ้าซินดี้ไม่ปล่อยวัน แม้แต่คำว่าเพื่อน วันก็จะไม่มีให้ซินดี้อีกต่อไปเลย ความห่างเหิน เจือไว้ในน้ำเสียงขุ่นเข้มนั้นยังไม่ปิดบัง ยังผลให้คนฟังน้ำตาลื้นขึ้นมาแทบทันที ทันใดนั้นทำนบน้ำที่เคยแข็งแกร่ง ก็ปริแตกออกมาเป็นทางยาว ส่งผลให้น้ำที่เก็บกักไว้ไหลอาบสองแก้มงาม อย่างไม่รู้สึกอับอายเลยแม้แต่สักนิด วัน จะทำอย่างนี้กับซินดี้ไม่ได้นะคะ ไงวันเคยบอกว่า รักซินดี้มากมายเหลือเกินไม่ใช่เหรอคะ ไงวันนี้ เห็นแม่หน้าจืดนั่นดีกว่าซินดี้ละคะ เสียงสะอื้นดังขึ้นเป็นละลอก พร้อมกับคำพูดพร่ำออกมาอย่างหวังตัดพ้อ ซินดี้ ซินดี้ ต้องเข้าใจนะคะว่า อดีตก็คืออดีต ที่ผ่านมาวันเจ็บมามากพอแล้ว และวันก็ประจักษ์ด้วยตัวเองแล้วว่า ความสวยงามของคนเรา มันไม่ได้วัดกันที่รูปร่างหรือหน้าตาเลยแม้แต่น้อย วันยอมรับว่าเมื่อก่อน วันเอาแต่มองภาพลักษณ์ภายนอกเป็นอันดับแรก ถ้าจะเลือกคบหาดูใจกับใคร แต่ทุกวันนี้วันรู้แล้วว่า เปลือกพวกนั้น มันไม่มีความหมายกับชีวิตของวันเลย ตรงนี้ต่างหากล่ะคะซินดี้ที่มีความหมาย มันคือสิ่งนี้ มณีวันดึงมือกลับ จากคนเจ้าน้ำตาที่ยืนอยู่ตรงหน้า จิ้มนิ้วชี้ไปที่อกข้างซ้ายของตัวเอง อย่างหวังให้อีกคนเข้าใจ ก็นี่ไงคะวัน ซินดี้กลับมาแล้ว กลับมาหาวันแล้ว นะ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 วันนะ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมกันอีกเถอะนะคะ น้ำเสียงออดอ้อน เอ่ยงอนง้ออีกคนออกไป อย่างหวังให้เห็นใจ มันสายไปแล้วล่ะ ซินดี้ ตอนนี้หัวใจของวัน ไม่มีที่ว่างเหลือให้กับใครอีกแล้ว ไปเถอะคุณปี เรากลับกันเถอะ พยับพเยอใบหน้าขึ้นลงหงึกงึกให้อีกคนรับรู้ความหมาย แล้วออกแรงฉุดให้เจ้าหล่อนเดินตามอีกครั้ง ครั้งนี้มณีวันมีก้าวย่างที่สุดแสนจะมั่นคง และแต่ละก้าวดูแล้วไม่หวั่นไหวตามแรงต้านเลยสักน้อย แม้นจะได้ยินเสียงอีกคน รั้งให้เธอได้หยุดเดิน มือของคนที่เธอกุมไว้มั่น ดูเหมือนว่ามือนุ่มนั้นจะเย็นเฉียบจนน่าใจหาย มณีวันยกมือเล็กขึ้นจรดที่ริมฝีปาก เพื่อหวังส่งถ่ายความอบอุ่นให้มือนุ่มนั้นได้กลับมาดังเดิม ความเงียบปกคลุมไปทั่วบริเวณ แอร์คอนดิชั่นที่ว่าเย็นฉ่ำของรถคันหรู ก็ไม่ทำให้หัวใจที่รุ่มร้อนของมณีวันเย็นลงเลยแม้แต่น้อย คุณปีจ๋า คุณปีโกรธวันไหมคะ ที่ ซินดี้เขาพูดอย่างนั้นกับคุณปีนะคะ ปีใหม่สูดเอาอากาศรอบตัวเข้าปอดยาวเหยียด ก่อนจะตอบคำถามออกไปด้วยน้ำเสียงที่คิดว่าเป็นปกติมากที่สุด ไม่หรอกค่ะ คุณวัน ถึงแม้ว่าตอนแรก ปีจะรู้สึกโกรธ และตกใจอยู่ใช่น้อย แต่คุณวันก็ทำให้ปีเห็นแล้วว่า คุณวันน่ารักกับปีมากแค่ไหน คุณวันให้เกียรติและคอยปกป้องปี เมื่อปีได้รับการคุกคามจากอดีตคนรักของคุณอย่างนั้นนะคะ ปีขอบคุณคุณวันมากนะคะ ที่คอยปกป้องปีอย่างนั้น ถึงแม้ว่าปีอาจจะจืดชืด แต่งตัวธรรมดาเป็นผู้หญิงบ้านๆ อย่างที่ผู้หญิงคนนั้นพูดจริงๆก็ตาม เสียงใสหวานแผ่วลงนิดๆ เมื่อคิดถึงบุคลิกที่สุดแสนจะธรรมดาของตัวเองนั้น <laughs> ใครว่าคุณจืดชืดคะ คุณปี คุณปีน่ะ เป็นผู้หญิงที่ร้อนแรงมากเลยนะคะ คุณรู้ตัวไหมคะ คุณปี และเมื่อคืน วันก็ได้พิสูจน์แล้วว่า คุณน่ะ ร้อนแรงสุดๆเลยอะค่ะ และวันก็ชอบมากด้วย เอาไว้คืนนี้ วันจะไปหาที่ห้องนะคะ จะพิสูจน์ให้คุณปีเห็นอีกรอบว่า คุณปีน่ะ เป็นผู้หญิงที่ร้อนแรงและเซ็กซี่ที่สุด หนำซ้ำยังไม่แพ้สาวไหนๆที่วันเคยคบมาเลย คุณวัน ห้ามเลยนะคะ คืนนี้ห้ามค่ะ คุณวัน คุณต้องพักผ่อนนะคะ ร่างกายของคุณต้องได้รับการเตรียมพร้อมสำหรับการผ่าตัดใหญ่ที่จะมาถึงนี้นะ แล้วอย่ามาทำตัวเป็นเก่งในเรื่องอย่างว่ากับปีอีก เอาไว้ให้ร่างกายของคุณฟื้นตัวดีแล้ว หลังจากผ่าตัด เราค่อยมาว่ากันอีกที ว่าจะยังไง ใบหน้างองำ ราวกับสมอเรือถ่วงเรือ ส่งให้คนทำหน้าระรื่นอย่างนึกหมั่นไส้ <laughs> คุณปีจ๋า ไม่ทันแล้วล่ะค่ะ คุณย่าท่านไปที่บ้านของคุณแม่ของคุณปีแล้ว และคิดว่าท่านทั้งสองก็คงกำลังตกลงเรื่องที่จะให้เราจดทะเบียนคู่ชีวิตกันแล้วล่ะค่ะ ไม่เชื่อ คุณปีโทรศัพท์หาคุณแม่ดูสิคะ โทรศัพท์เครื่องหรูถูกส่งให้คนตรงหน้าที่ทำหน้าตื่นๆอย่างหวังตอบย้ำความจริง ไม่นานคนปลายสาย ก็กดรับตอบกลับมา ค่ะ คุณแม่ ปีมีเรื่องจะปรึกษานะคะ ค่ะ อะไรนะคะคุณแม่ คุณแม่พูดอะไรคะ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ แล้วคุณแม่ไม่ถามความสมัครใจของปีก่อนหรอกเหรอคะ เอ้า ได้ไงคะ คุณแม่ แล้วแม่นุชก็เห็นชอบด้วยอีกต่างหาก คุณแม่น่ะ คุณแม่นะคุณแม่ โอดครวญคนปลายสายออกไป ด้วยสิ่งที่เธอคิดไว้ ไม่เป็นไปอย่างที่ต้องการ ไม่นานโทรศัพท์ก็ถูกกดปิดลง ใบหน้างามตวัดค้อนวงใหญ่ อย่างรู้สึกขัดในอกยิ่ง มองคนทำหน้าระรื่น อย่างไม่รู้จะทำอะไรไปมากกว่านั้นแล้ว คุณวัน คุณนี่ร้ายจริงๆเลยนะ มีที่ไหนให้คุณหญิงท่านและแม่นุชไปทาบทามสู่ขอปี และกำหนดวันจดทะเบียนคู่ชีวิตเสร็จสรรพแล้วอย่างนั้น คุณแม่ก็เห็นสมควรกับคำขอของคุณหญิงท่าน โดยที่ไม่มีข้อแม้ใดๆเลย หนำซ้ำคุณแม่ยังไม่ขอความคิดเห็นจากปีก่อนด้วย เอ่ยความขัดข้องหมองใจในพฤติกรรมของคนตรงหน้าอย่างขัดในหัวใจยิ่ง <laughs> คุณปี ก็วันจริงจังกับคุณปีมากนี่คะ วันไม่อยากจะรออะไรอีกต่อไปแล้ว สำหรับวันแล้ว รักก็คือรัก ไม่มีเหตุผลใดเลยที่จะรอค่ะ คุณปีก็รู้ว่าชีวิตวันต้องผ่านมรสุมชีวิตมามากมายแค่ไหน ทนทุกข์ทรมานทั้งด้านร่างกายและจิตใจมาก็นานเอาโข คุณย่าท่านเห็นวันมีความสุข ท่านก็ไม่อยากจะรออะไรอีกต่อไปแล้ว วันสัญญาวันจะเข้ารับการผ่าตัด เตรียมตัวให้ดีตามคำแนะนำของคุณปี เพราะถ้าวันทำอย่างนั้นแล้ว จะทำให้วันกลับมาเป็นปกติได้อย่างคนทั่วไป คิดว่าคุณปีคงเข้าใจ และรับรู้ถึงความตั้งใจ ที่จะมีร่างกายที่ปกติของวันนะคะ นะนะนะ คุณปีนะ อย่าโกรธวันเลยนะคะ ที่ให้คุณย่าไปทาบทามสู่ขอคุณกับคุณแม่ โดยที่ไม่ปรึกษาคุณก่อน แล้ววันก็ดีใจมากที่คุณแม่ของคุณปี ไว้ใจและเชื่อใจที่จะให้วันดูแลคุณปีต่อจากท่านนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันเองที่ต้องให้คุณปีคอยดูแล แต่ต่อนนี้ไป วันสัญญาจะดูแลคุณปีให้ดีที่สุด นะนะนะ คุณปีนะ ให้วันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณนะคะ คำพูดเว้าวอนออดอ้อนคนตรงหน้าอย่างหวังให้เห็นใจ ดวงตาคู่งามพิงพลายระยิบระยับขึ้นมาอย่างหวังอ้อน คุณวันจ๋า มาถึงขนาดนี้แล้ว ปีก็คงปฏิเสธคุณไม่ได้แล้วล่ะค่ะ คุณเล่นมัดมือชกให้คุณหญิงท่านและแม่นุชไปสู่ขอปีกับคุณแม่ จนคุณแม่ตกปากรับคำท่านกลับไปแล้ว แล้วปีจะปฏิเสธอะไรได้อีกล่ะคะ ดวงตาคู่งามเบิกโพลงขึ้นมาอย่างเลิงล่า เมื่อได้ยินประโยคของคนที่เธอเว้าวอนขอความเห็นใจ ชัยโย คุณปี วันดีใจจังเลยค่ะ ดีใจที่สุดในสามโลกเลย ที่คุณปียอมรับไม่ปฏิเสธวันอีกต่อไปแล้ว อ้อมกอดสุดแสนจะอบอุ่น รั้งให้คนของหัวใจกระชับเข้ามาใกล้ ออกแรงกดร่างเล็กให้แนบอก ถ่ายทอดความรู้สึกรักผ่านอ้อมกอดนั้นอย่างไม่คิดจะปิดบัง เราทุกคนต้องการความรัก มันเป็นสิ่งที่ไม่แปลกเลย และถ้อยคำคำนี้ล้วนเป็นเรื่องจริง แต่บางทีเราก็ต้องตอบตัวเองให้ได้ว่า ความรักจากใครที่เราต้องการมากที่สุด เพราะในโลกใบนี้ เรายังมีค่ากับใครบางคนเสมอ กว่าที่คนสองคนจะรักกันได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แล้วยิ่งพอได้รัก การกระทำให้มันคงอยู่ ยิ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเข้าไปใหญ่ เราจึงไม่ควรไปหาเหตุผลต่างๆมาทำให้รักมันยากไปมากกว่านี้อีกแล้ว เพราะความรักบางทีมันอาจไม่ใช่การที่เราเลือกคนที่ดีที่สุด แต่มันคือการที่เราพอใจกับคนที่อยู่ในหัวใจของเราต่างหาก มณีวรรณเธอเห็นด้วยกับความคิดนี้อย่างแรง